ที่หลากหลายคนรอคอย นอกจากวันนี้นะครับในวันพรุ่งนี้อย่างที่ทางครูกิ๊ฟได้บอกไปครับท่านไหนนะฮะเลิกงานแล้วนะครับช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะมีการเปิดเวทีตรงนี้นะครับกับการแสดงของน้องๆนะครับทั้งแปดโรงเรียนนะฮะจากสี่ทองนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายโรงเรียนครับที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับมาให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมรับชมกันรวมไปถึงครับ
ใครแก้ปัญหาเกี๊ยวซ่าแบบไส้โพรงที่นี่ไม่โพรงนะที่นี่ไส้แน่นไส้เต็มตัวเลย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาออกบูธเหรอครับ
อะไรนะครับใช่ครับวันนี้นำเสนอเกี๊ยวซ่าไม่โพรงนะข้างในไม่โพรงไม่จกตาไส้แน่นทุกตัวเพราะว่าหนูไม่ใช้เครื่องคือจีบมือทุกตัว อันนี้ เอฟ ซี ทุกซีซั่นเลยเนี่ย
จะบอกให้ว่าซีซั่นหกอะมา มาพบกับกระเคนอะจะครบทุกคนแล้วนะ เอาจริงๆ เนี่ยคุณเพิ่งจะได้เจอเนี่ย ปีกว่าๆเนี่ยจะสองปีแล้วเนี่ย
โอ้โห
เพิ่งจะได้เจอ
โหน่งแล้วไม่ค่อยได้นี่อันนี้เกี๊ยวสติ๊ก เกี๊ยวสติ๊กก็คือมันจะต่างต่างอันนี้คือแป้งสดที่เราทำพอทำเสร็จปุ๊บห่อเลยแต่นี่คือเป็นแป้งปอเปี๊ยะ แต่ว่าเป็นไส้เหมือนกันจะให้อีกอารมณ์หนึ่งเลย
นี่
ฝากด้วยนะ
ยินดีครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวหาว่าลืมหน้ากันนะ
นานๆนานๆได้ออกจากถ้ำ
<laughs> อย่าใช้คำว่า
ปกติปกติอยู่ในถ้ำ
อย่าใช้คำว่าออกจากถ้ำต้องเรียกคำว่า ออกจากแบบว่าอุโมงค์เลยแหละ <laughs> ถ้ามันดูเล็กไปอุโมงค์เลย
ปกติอยู่ในเราเขาเรียกว่าอยู่แต่ฝ่ายในไงไม่ได้ออกมาเห็นข้างนอก
<laughs> โอเค เดี๋ยวจัดมาชุดหนึ่งเลย
เอาอะไรดีครับ
อ่ะที่ขายเนี่ยแหละ มาชุดหนึ่งเกี๊ยวเนี่ย
เกี๊ยวซ่าไหมครับแป้งแป้งบางไส้แน่นทุกตัวครับ อันนี้เดี๋ยว อ๋ออย่างละหนึ่ง เอาทานเลยใช่ไหมครับ อ๋อกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อันนี้ขออนุญาตไม่ปิดกล่องนะ เพราะว่าเดี๋ยว อันนี้ต่างคืออันนี้เป็นเป็นแป้งสด แล้วเราห่อไส้ แล้วก็ทำอันนี้คือเป็นแป้งปอเปี๊ยะมันจะให้รสชาติที่ต่างกัน แต่ว่าไส้คือเป็นไส้เดียวกันใช่ครับ